สวัสดีน้องกานาค่ะ สวัสดีน้องชาบูแสดงที่สระบุรี สวัสดีป้าจู แบจุ๊บเจง ใช่ฝากระบบตุ้งกำลังใจกันได้นะคะคืนนี้ ฝากระบบตุ้ง เพื่อนรักนักหยุ่มได้ เออ เป็นพี่ได้แค่นั้นแหละ อ้อวันนี้น้ำตาลเหมือนจะน้อยอยู่นะคะ ยังไม่ได้เจาะรอบสอง รอบแรกก่อนกินข้าวได้แปดสิบเอ็ดเอง พี่จุ๊บคนได้แปดสิบเอ็ด รอบแรก รอบสองได้เท่าไหร่จำไม่ได้ร้อยหน่อยๆสุราเทพินใช่ ได้ร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนนะ สวัสดีค่ะพี่ปราง สองวันที่ผ่านมานะเยอะ งงมากเลยนะพี่จุ๊บ สวัสดีคุณป้าเฉา อ๋อเมื่อตอนเมื่อตอนเช้า ก่อนกินอาหารแปดสิบเอ็ดแล้วก็ กินอาหารไปแล้วได้ร้อยหก ก็ถือว่าน้อยน้อยเลย ชื่อน้องยี่หวาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยี่หวา แต่ว่าชื่อจริงยังไม่ได้ตั้ง ใครป้าจี๊ดมาเหรอวะเนี่ย คุณป้าจี๊ดคุณลุงเอกมาเหรอคะ แหนมเนืองต้องเข้าไหมคะคุณป้าจี๊ด สวัสดีพี่แขกด้วยค่ะ เออค่าน้ำตาลลงวันนี้แล้วสองวันที่ผ่านมา เหมือน น้ำตาลเยอะค่ะ น้ำตาลโอ้ หมอขู่ขวัญน่ะพี่จุ๊บ หมอขู่บอก เหมือนแบบถ้าคุมไม่ได้อย่างงี้แบบมีโอกาสแท้งนะคุณแม่อะไรเขาแท้งกันมาเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็กลัวนะ เจ็ดเดือนเร็วอ่ะ เก่งมากค่ะคุณป้าจี๊ดคุณลุงคุณป้าทั้งหลาย ก็เลยไม่ค่อยกล้าแตะอะไร เมื่อเช้าก็แอบดูด ดูดโค้กไปอึกนึงนะ ไม่เห็นเขากินกันเนี่ยแต่ว่าน้ำตาลก็ไม่ขึ้นขนาดนั้น ก็เลยอ๋อมันก็ไม่ใช่ว่า กินไม่ได้ขนาดนั้นแค่แบบว่ามันต้องประมาณอะเนาะ กินแค่พอชื่นใจอึกนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย บางอย่างอะไรเงี้ย โอเซเลยพี่อ้ออม เราได้เจอกันไหมคะ อืม กินพอแบบกรุบกริบอะไรเงี้ย ไม่กินเลยมันก็แบบ มันร่างกายมันไม่มีน้ำตาลเลยเนาะมันแบบ ไม่กระชุ่มกระชวยเลยอย่างเงี้ย ถีบแรงอยู่นะพี่โบ ที่ไปเล่นมันบารมีก็ ตอนฉากเจอนู่นน่ะเจอดำดงอะ ที่นั่งอยู่สงสัยได้ยินเสียงแม่เขามั้ง ถีบโอ้โหปึ้ง ถีบสะดุ้งเลย